จากนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้การนำของพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีแผนการบริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรม หรือ Zoning by Agri-Map โดยให้กรมพัฒนาที่ดินเป็นผู้ประสานงาน และรวบรวมข้อมูลพื้นที่ความเหมาะสมของพืชเศรษฐกิจ ประมง ปศุสัตว์ และให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันบูรณาการ จัดทำแผนปฏิบัติการในการขับเคลื่อน ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค รวมทั้งได้จัดทำแผนที่เกษตร เพื่อบริหารจัดการเชิงรุก เพื่อใช้เป็นแผนที่สำหรับบริหารจัดการการเกษตรรายจังหวัด ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน และในอนาคตได้อย่างตรงจุด ทั้งนี้การปรับเปลี่ยนกิจกรรมต่างๆ จะใช้แผนที่ Agri-Map ซึ่งเป็นการบูรณาการข้อมูลพื้นฐานการเกษตร จากหน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือบริหารจัดการการเกษตรไทย อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการเร่งดำเนินโครงการ Zoning by Agri-Map ในการวางแผนการผลิตสินค้าเกษตร เพื่อแก้ไขปัญหาผลผลิต และราคาสินค้า โดยให้มีการผลิตในพื้นที่ที่เหมาะสม จัดเป็นพื้นที่ เอส หนึ่ง และ เอส สอง เพื่อเป็นการลดต้นทุน และเพิ่มผลผลิต สร้างโอกาสในการแข่งขัน และปรับเปลี่ยนแผนการผลิตในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม เอส สาม และ เอ็น ข้อมูลทั้งหมดสามารถดูผ่านระบบออนไลน์ได้ แค่พิมพ์ AgriMap ออนไลน์ และศึกษาข้อมูลเพื่อไปปรับใช้เป็นแนวทางในการปลูกพืช
ครับในส่วนของ AgriMap เนี่ยก็คือ เครื่องมือใช้ในการบริหารแบบเชิงรุก คำว่าโซนนิ่งเนี่ยก็หมายความว่าเป็นเขตความเหมาะสมในการปลูกพืชเศรษฐกิจมีทั้งหมด สิบสาม ชนิด ซึ่งทางกรมพัฒนาดินได้ทำการโซนนิ่งไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ณวันนี้ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยท่านอยากจะให้เป็นโซนนิ่ง by AgriMap เพื่อให้เอาข้อมูลเนี่ยหลังจากที่เรารู้ข้อมูลชั้นความเหมาะสมของดินเนี่ย กับไม่เหมาะสมเนี่ยเอามาใช้ในการวางแผนในการ ปลูกพืชเศรษฐกิจหรือจะถ้าว่าตรงไหนมันไม่เหมาะสมในการปลูกพืชก็ทำการปศุสัตว์ไปหรือทำประมงไปคือประโยชน์เนี่ยคือใช้ในการบริหารแบบเชิงรุกเลย เพราะว่าข้อมูลณวันตอนนี้ข้อมูลเนี่ยเราสามารถให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือสิ่งก็ออกมาหรือระดับอธิบดีกรมต่างๆเนี่ยเอาไว้ใช้ในการวางแผนเรื่องพืชประมงปศุสัตว์หลายๆเรื่องครับเรื่องถึงเรื่องการตลาดครับณวันนี้เราได้ประชุมครั้งสุดท้ายก็คือเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานี้นะก็เป็นการปรับปรุงชั้นข้อมูลที่ยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะเราก็จะ เปิดตัวก็คือจะเป็นข้อมูลชั้นของ AgriMap ออนไลน์ประมาณเดือนเมษายน
โดยในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบ มีเป้าหมายพื้นที่ตามแผนการปรับเปลี่ยนกิจกรรมการผลิตในพื้นที่ไม่เหมาะสม แบ่งเป็น หนึ่ง แผนการปรับเปลี่ยนข้าว เป้าหมาย สองแสนสี่หมื่น ไร่ ให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนเป็นการทำการเกษตรผสมผสาน เกษตรอินทรีย์ ปลูกไม้ผล หรือปลูกพืชเศรษฐกิจชนิดอื่นๆ เช่น ถั่วลิสง มันสำปะหลัง อ้อยโรงงาน และข้าวโพด ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ทำปศุสัตว์ ประมง สอง แผนการปรับเปลี่ยนพืชอื่นประกอบด้วย พื้นที่ทำการเกษตรข้าวโพด ยางพารา มันสำปะหลัง อ้อยโรงงาน ปาล์มน้ำมัน และการทำเกษตรผสมผสาน เป้าหมาย หกหมื่น ไร่ พื้นที่รวมทั้งสิ้น จำนวน สามแสน ไร่
ณ ตอนนี้แผนยุทธศาสตร์ของเราเนี่ยยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีเนี่ยเรามีการวางยุทธศาสตร์ไว้ทั้งหมด หก ล้านไร่ แล้วเราแบ่งมาเป็นยุทธศาสตร์ ห้า ปี ปีละ หนึ่งจุดห้า ล้านไร่ แล้วก็ลงมาถึงรายปีก็ปีละ สามแสน ไร่ ซึ่ง สามแสน ไร่เนี่ยก็จะเป็นการโซนนิ่งเรื่องข้าวที่ไม่เหมาะสมนะ ในเอ็นของข้าวที่ไม่เหมาะสม และในของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ในของปาล์มน้ำมัน เพื่อในการทำเป็นเกษตรทางเลือกด้วย แล้วก็เป็นเกษตรที่เหมาะสมนะครับ ในทั้งหมดทั้งหมด สามแสน ไร่ครับในปี หกสิบ
นับเป็นอีกก้าวสำคัญของภาคการเกษตร ในการพัฒนาพื้นที่เกษตรกรรม ด้วยโครงการ Zoning by Agri-Map เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันภาคการเกษตร ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ปลูกพืชที่เหมาะสมกับพื้นที่ ทั้งนี้เพื่อให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิต มีความมั่นคงในอาชีพ และสามารถใช้ประโยชน์ในที่ดินได้อย่างยั่งยืน